สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆ ค่ะ หมกหน่อไม้ค่ะ หมกหน่อไม้สดเด้อเนี่ย หมากหุ่งเหิม หอยค่ะ หอยหวานบ่เขาเอิ้น กับหอยโข่ง หอยโข่ง โอ้ ยายลาวเฮ็ดแซ่บๆ เลิศค่ะ ตำหมากหุ่ง มื้อนี้บ่ได้มีข้าวปุ้นค่ะ ตำใส่น้ำปู น้ำปูน่ะใส่เวลาตำพริกเด้อค่ะ ใส่แค่นี้พอ อย่าใส่หลาย ใส่หลายมันดำ น้ำปู บางคนบ่รู้ใส่ไปเฮ็ดหยัง ใส่เพื่อเพิ่มความนัวค่ะ หวานหวาน แซ่บ ตำหมากหุ่งเหิม คุณยายเอามาให้ คุณยายเห็นหน้าโรงเรียนบักแปบ บักแปบกินกับตำหมากหุ่งแซ่บๆ เลย ใส่บักเลน บักเลนก็คือบักเขือเทศส้มนั่นนะคะ สาวชาวเลกับบ่าวบ้านนา ไปกันได้ แซ่บคือกัน หอย สาวชาวเล บ่าวบ้านนา ออกลูกมาเป็นลูกเคิ่งฝรั่งผักคอด <laughs> คิดได้ เห็นบ่ ไปนำกันได้เป๊ะ พบรักที่ต้นบักหุ่งเหิม <laughs> โดยมีสักขีพยานเป็นหมกหน่อไม้ ใส่ผักสะแงะ ที่หนึ่ง แซ่บ แต่ก่อนกิโลละ 100 ได้หอยอันนี้นะ หอยนา แบบอิหยังกะแพง ข้าวของแพงขึ้น เป็นกิโลละ 140 ไหมคะ แต่ซื้อคือเก่า บ่ว่า หมายถึงว่าแบบว่า รายรับเท่าเดิม รายจ่ายเพิ่มมากขึ้น บ่ได้ว่าดอกว่าแพงเป็นหยังล่ะ บ่ซื้อบ่ อิหยัง บ่ได้ว่าจั่งซั้นดอก หมายถึงว่า ในคนเราอะ รายจ่าย รายได้เท่าเดิมอะ รายจ่ายเพิ่มมากขึ้นอะเนาะ เฮาก็ บอกเนี่ยล่ะ หมกส้มเขียวหวานก็มา อันนี้หวาน กรอบ ทุกวันนี้นะ หอยอันนี้บ่มีแช่แข็งแล้วเด้ค่ะ มาขายต่างจังหวัดนะนะคะ คือจะเป็นหอยสดเลยนะคะ มาขายค่ะ กองจูนพูน แม่นหอยหวานบ่ เขาก็เอิ้นหอยหวาน เฮาก็ว่าหอยหวานนำเขาไป เพราะว่าเราไม่ใช่คนในพื้นที่เนาะ ก็เลยบ่รู้ว่า อ้าว เขาเรียกว่าอะไรเนาะ ถูกต้องไหมเนาะ อะไรอย่างนี้นะ ก้อยเบิ่งเด้นี่ ก้อยใส่ปีใส่ไข่มดแดงเบิ่ง ใส่มดแดงเบิ่งเด้นี่ โอ้ย มีแต่สิร้องขอชีวิตพุ้นล่ะ เอามาอีกแม่ ร้องขอชีวิต โอ้ มันแซ่บแฮงเด้อ อีหลี ข้าวก็ฮ้อนๆ อันเดียวเบิ่ง อันอิหยังเขาคือว่า อันคอมเมนต์แกก็บอกอยู่ค่ะ คืออิหยังเสด็จแล้วนะ ในยูทูบ ใส่ปลาร้ากินแซ่บแบบนัวๆ เองนะคะ บอก ปลาร้าเราต้มเองนะคะ ไม่เหม็น ไม่เค็ม ก็แล้วแต่ผู้มัก สิกินกับแบบว่า ต้มขนมจีนใหม่ๆ เอาน้ำปลาร้าไปซาวแซ่บเลย ไม่มีเหนียวข้นนะคะ เป็นน้ำตรงลวง เพราะว่าเฮาต้มเองเนาะ ต้มแบบบ้านๆ เฮา แค่มันบ่เหม็นแค่นั้นเอง เจ้าก็บ่เอาเหม็นๆ นงๆ ปลาร้าเฮาแบบว่า คิดใส่ภาคอื่นพร้อมไหมคะ คิดถึงภาคอื่นที่เรากินน่ะนะ คือบ่เค็ม เพราะเราจะทำแบบมาตรฐานความกลางไว้เลย ไม่ใช่แค่ภาคอีสาน ภาคอื่นก็ทานได้นะ ค่ะ ใส่มากกว่าส้มตำก็ได้ เป็นกับข้าวก็ได้ ไม่เค็ม ต้มเองกินเองนี่เนี่ย เฮ็ดเป็นข้าวปุ้นซาวก็แซ่บค่ะ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า เป็นกล้องชัดดีปะ ตอนนี้เนาะ ไฟแจ้ง บางคนถามว่าใช้ไฟอะไรคะ ในการถ่าย ไฟหลอด มันตอนกลางเว็นนะคะ ตอนกลางวัน วันนี้เป็นตอนกลางวันมันก็เลยแจ้งๆ เนี่ย แซ่บ กรอบดี หมากหุ่งเหิม ตำใส่บักกอกทีหนึ่ง กรอบ แซ่บ มักบักหุ่งเหิมเด้อค่ะ แซ่บ เผ็ดพอดีแซ่บ ตำใส่ขวนบักพริกพร้อมเห็นบ่ ใส่ให้มันหอม โอ้ จักเอามือเฮ็ดไปเฮ็ดหยังนั่นน่ะ หอยอันนี้ก็แซ่บ แต่ก้อยดี มันเป็นกึดๆเนาะค่ะ เป็นแบบกรอบๆ กรุบกรับ ไปต้มข้าวปุ้นมาลงกันนะเนี่ย ลืมใส่ขนมจีน แซ่บ เดี๋ยวสิมากินต่อเนาะ มะม่วง คลิปเขาหนึ่งไม่มา ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆ มื้อนี้ขอลาไปก่อนจ้า เผ็ดเผ็ดเผ็ด ขอบคุณค่ะ